ก็วันนี้ก็พากันมากรีดยางกลางวันนะครับผมเพราะว่ากลางคืนฝนตกนะครับผมแต่กรีดช่วงหกโมงนะครับผม นี่นะครับผมก็พามาชมสวนยางว่ามันจะไหลหรือเปล่านะครับผม นี่ครับผมคือการกรีดกลางวันนะครับผมแต่แดดไม่ออกนะครับผม ต้นก็ต้องแห้งนะครับผม ครับผมก็พากันกรีดกลางวันนะครับผม ก็ไหลปกตินะครับผม แดดไม่ออกนะครับผมเพราะว่ากลางคืนก็ เนี่ยนะครับผมกรีดเสร็จไปแล้วนะครับผมพอดีไม่ได้ถ่ายตอนกรีดนะครับผม นี่นะครับผมไม่มีใครถ่ายให้นะครับผม นี่นะครับผม <laughs> ไข่ตุนก็มาด้วย ไข่ตุน นี่นะครับผม ก็บรรยากาศที่สวนยางของพี่สาวนะครับผม นี่นะครับผม กรีดกลางวันกันเอานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ก็บรรยากาศสดชื่นด้วยนะครับผมช่วงเช้าๆนะฮะ นี่นะครับผม การแก้ปัญหาช่วงฤดูฝนนะครับผมถ้ากลางคืนฝนตกก็ ให้เรากรีดกลางวันได้เลยครับผมช่วงหกโมงแต่ต้นยางต้องแห้งนะครับผม สวัสดีครับผม ก็พาเพื่อนๆมาชม ช่วงเช้าๆนะครับผม พอดีฝนตกกลางคืน ตกถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับผม ชาวสวนยางก็จะเน้นมากรีดกลางวันเอานะครับผมกรีดประมาณช่วง หกโมงนะครับผม แต่ต้นต้องแห้งนะครับผมนี่นะครับผม พามาชมบรรยากาศที่สวนนะครับ นี่นะครับผม เรากรีดเสร็จไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นะครับผมของพี่สาวนะครับผม นี่นะครับผม โอ้ไหลอยู่เหมือนกันนะครับผม ไม่ให้ถ้าแดดไม่ออกก็เรากรีดกลางวันได้เลย นะครับผม ไม่จำเป็นต้องกรีดกลางคืนนะครับผมเพราะว่ากลางคืนฝนตก แต่เวลากรีดต้นต้องแห้งนะครับผม นี่นะฮะ ต้นแห้ง ก็กรีดได้เลยนะครับผม นะฮะ ก็พามาชม ชาวสวนยางนะครับผม ช่วงนี้ก็มีผลกระทบนะครับผมเพราะว่าฝนตกตลอด เลยต้อง กรีดกลางวันเอานะครับผม นี่นะครับผม ก็ไม่มีปัญหานะครับผมก็ไหลอยู่นะครับผม ถ้าแดดไม่ออกเรากรีดกลางวันได้เลยขอให้แต่ต้นแห้งนะครับ ไม่จำเป็นต้องกรีดกลางคืนนะครับผม ก็บรรยากาศ สวนยางนะครับผม ก็เพิ่งจะกรีดมีดสองนะครับ นะครับผม ก็ไหลปกตินะครับผม นะฮะ ปกติ ก็ เมฆก็ครึ้มๆนะครับผมแต่ ก็ไม่ตกนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่สวนยางนะครับผม ก็เป็นสวนของพี่สาวนะครับ นะครับผม ก็อยู่ข้างๆสวนนะครับผมสวนผม บ้านหลังน้อยตรงนู้นนะครับผม ใกล้ๆกันนะครับผมสวนจะติดกัน นี่นะครับผม ก็กลางคืนก็ตกตกตลอดนะครับผมแต่ตกก็หยุดไวแต่เราก็เน้นกรีดกลางวันเอารอให้ต้นแห้ง นะครับผม ไม่งั้นเราไม่ได้ยางขายนะครับผม เพราะว่า ต้อง ถ้าถ้าเราเว้นนาน ยางก็จะไม่ออกนะครับผม ก็ต้องดู จังหวะเอานะครับผมการทำสวนยาง ค่อยๆดูจังหวะเอานะครับผม นี่นะครับผม ก็ถือว่าไหลปกตินะครับผม กลางวันกรีดตั้งแต่หกโมงครับผม ก็ไม่หยุดไหลง่ายนะครับผม นะครับผม นะครับกับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม วันนี้ สวนยางนะครับผม ก็มากรีดกลางวันเอากันนะครับผม เพราะว่า ช่วงดึกก็ฝนก็ตก แทบทุกคืนนะครับผม พอต้นแห้งกลางวันแล้วก็กรีดไปเลยนะครับผมเพราะว่าแดดไม่ออก ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม นี่นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนยางนะครับผม คือถ้าเจอฝนแล้วเรากรีดกลางวันนะครับผม นี่นะครับ ชมบรรยากาศสวนยางนะครับผม ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม การทำสวนยางสำหรับคนที่ยังไม่เคย ยางนะครับผมมียางกรีดยางนะครับผม ก็ มาศึกษาไว้นะครับผม ถ้าแดดไม่ออกเรากรีดกลางวันได้เลยนะครับ เพราะว่ากลางคืนตก ก็ถือว่าไหลปกตินะครับผม นะครับ นี่นะครับต้นใหญ่ๆก็ไหลปกตินะครับผม แต่ต้นก็แห้งนะครับผมไม่มีปัญหา ต้น ไม่เปียกนะครับผม นี่นะกรีดช่วงหกโมงนะครับผม นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ พามาชมสวนยางนะครับ ถ้ากลางคืนเรากรีดไม่ได้ ให้เรากรีดกลางวันเอานะครับผมแต่ต้องต้นต้องแห้งนะครับผม ก็วันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ